สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วครับวันนี้ กับช่องวิถีชนบทครับผม วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนเนาะครับเนาะสองห้าหกเจ็ด เมื่อวานก็เป็นมือโศกมือมันของผู้ใดหลายๆคนเนาะ หนึ่งพฤศจิกา ผู้ใดมักเสียงมัก โศกมักลาภก็ มันหมานกันไปครับพี่น้อง โอ้ลมแห้งครับพี่น้องวันนี้ ลมหนาว พาพี่น้องมา เบิ่งไฮเบิ่งหน้า หน้าท่ามหนองฮู้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ลมแห้งครับ บ่ได้มาเป็นเดือนแล้วครับตั้งแต่เกี่ยวแล้ว ตั้งแต่ช่วง ฝนพายุเข้าช่วงนั้นเกี่ยวแล้วพอดีฝนตกใส่นะครับ หน้าท่ามข้าวก็ ข้าวหกครับ บรรยากาศเก่าๆครับพี่น้องแต่ว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป มื้อนี้ก็มาปั่นนาให้พ่อใหญ่ครับเพิ่นไปบอกเมื่อวานนี่ ว่าปั่นให้แหน่เพิ่นสิได้เตรียมเฮ็ดนาปังครับ นี่ก็ของผมก็ปกติก็คันมันมีน้ำคือซุปีก็ได้ปั่นแล้วล่ะครับ ปีนี้บ่มีน้ำครับเลยปล่อยแห้งเลย ลูกเขาเกิดบ่อย่างหลายเลยครับพี่น้องนี่ อู้อย่างหนาเลย สงสัยแม่เราสิเอาอยู่มั้งนี่ครับเราปักธงไว้ บ่ให้งัวบ่ให้ควายลงครับ เกี่ยวเบิดนามันสิคุ้มค่าน้ำมันบ่ล่ะคุ้มค่าเกี่ยวบ่ล่ะครับเนี่ย ห่วงนิดหน่อยแต่ว่ามันหนาเนี่ยอยู่ ปักธงไว้อยู่นี่ ตอนเกี่ยวก็น่าจะเป็นประมาณ ประมาณต้นต้นเดือนเนาะต้นต้นเดือนกันยาครับ จำบ่ได้หรอกช่วงวันช่วงนาเป็นพายุเข้านะครับ เกี่ยวแล้วพอดีฝนตกอย่างแห้งเลย หน้าบักหลายครับแต่เขาบ่คุ้มแล้วครับนี่คันแม่นใส่เขากขสิบห้านะครับ รับเละเลยครับนี่ เพราะว่าปีนี้กขสิบห้า ถือว่าประสบผลสำเร็จแห้งทุกเจ้าเลยครับ นั่นหน้าข้างๆนั้นเพิ่นเกี่ยวไปวังใดๆนี่ก็กขสิบห้าคือกันครับ ห่วงสุดยอดเลย ปีหน้าก็เลยว่าสิบ่เฮ็ดแล้วครับนาปังก็สิใส่กขสิบห้าถ้าน้ำบ่ท่วมก็ถือว่าโชคดีไปครับ แต่ว่าน้ำท่วมก็ รับเวรรับกรรมไปเพราะว่ามันบอกบ่ได้เนาะธรรมชาติ วิถีธรรมชาติบ้านเรา ปีนี้ว่าสิท่วมก็ยังบ่ท่วมครับ อาทิตย์เข้าหกหนึ่งแท้ๆครับบ่ได้ผลสำเร็จปานใดครับ พอดีพ่อใหญ่ข้างๆมัน ใส่ข้าวแปดเก้าเนาะครับบัดเพิ่นก็เกี่ยวไปแล้วรอบนึงบัดนี้ มันก็มีข้าวกขสิบห้าซ้อนขึ้นแซงขึ้นมาครับเพิ่นก็เลยจงไว้ครับ จงไว้เพิ่นก็ได้เกี่ยวได้ตันกว่าอยู่ครับนาสี่ไร่ ซึ่งมันเป็นข้าวที่บ่ได้หว่านนะ มันเกิดขึ้นมา จากที่เกี่ยวก็เอ่อหกหกเอ้ยข้าวแปดเก้าแล้วครับ มันก็เขียวๆขึ้นมามันกำลังสิแตกกอกำลังสิสอด แบบประมาณว่า แซงขึ้นมาจากเขาแปดเก้านะครับเป็นเขาสองซ้อนครับอยู่นี่งานนี่นี่แหละ หน้าสี่ไร่ครับเพิ่นให้ผมมาปั่น ข้าวมันก็อยากห่างอยู่ดอกครับข้าวไอ้กขสิบห้าเนี่ยแต่ว่าเพิ่นก็เสียดายเพิ่นก็เลยปล่อยไว้ ปล่อยไว้มันก็ออกฮวงงามบัดนี้ เบิดนี้มันก็ได้ตันกว่าครับ ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่าได้เกี่ยวสองรอบ สองรอบรอบแรกก็ได้ประมาณตันกว่าคือกันกับข้าวแปดเก้า รวมๆแล้วก็ประมาณสามตัน สามตันก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทก็คุ้มเพิ่นอยู่ครับ เฮ็ดดีกว่าเสียถิ่ม ดีกว่าเกี่ยวเทื่อเดียวถิ่มไปเลยคือ ของผมน่ะเกี่ยวเทื่อเดียว ได้แต่หกหนึ่งอย่างเดียวครับ ลูกมันเกิดขึ้นมาก็ คันสิมาเกี่ยวก็จักสิคุ้มบ่คุ้มครับต้องเบิ่งก่อนว่า มา ประเมินเบิ่งว่ามันเป็นการ คุ้มรถ ค่ารถค่าน้ำมันเขาบ่ สำคัญคือมันแพงนะครับต่อไร่มันไร่ละห้าร้อย ตั้งสิบไร่นะครับอยู่นั่นมันบ่คุ้มดอกคิดว่า ขายก็สิบ่ได้บ่ได้พอตันดอกครับ ฮวงมันน้อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเขาหว่านรอบสองครับ เขาเจ้าหว่านเขากขสิบห้ารอบสองหลังจากที่เขาเกี่ยวหกหนึ่งไปแล้ว ก็ไล่ๆกันออกฮวงแล้วครับตอนนี้กขสิบห้านี่ตัวนี้ก็สิได้เกี่ยวประมาณปีใหม่ครับ น่าจะประมาณก่อนปีใหม่ เขาเจ้าใส่แบบนี้ครับแถวนี้คือว่าหกหนึ่งไปแล้วประมาณเดือนสิงหาเนาะประมาณปลายๆสิงหาเขาก็หว่านต่อเลยครับ เพราะว่ากขสิบห้าระยะเวลามันก็ คันมันเป็นข้าวเต็มที่ก็บ่เกิน สี่เดือนครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แต่เขาเจ้ามาหว่านหน้าปีมันก็ไปตามฤดูกาลของมันก็คือ มันจะมาถอกประมาณเดือนตุลา เกี่ยวประมาณพฤศจิกา ไม่เกินไม่เกินวันที่สิบ ก็เรียบร้อยเบิดครับกขสิบห้าตอนนี้กำลังเล็งกันอยู่ครับเต็มธงอยู่รถเกี่ยว แล้วก็ น่าจะก็บ่เกินวันที่สิบครับน่าจะเกลี้ยงธงแล้วก็รอ มะลิ มะลิใหญ่หนึ่งศูนย์ห้าก็เตรียมตัวต่อต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับเขาเจ้าว่ารอบสองงามแฮงครับงามกว่ารอบแรกอีก เบิ่งฮวงครับเป็น ผิวผิวผิวน้ำลมเลยสุดยอดเลย อันนี้กำลังโน้มครับ นี่คือข้าวรอบสองนะครับ ซึ่งใช้เวลาหว่านแค่สามเดือน สองเดือนสามเดือนประมาณสามเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาพฤศจิกาก็เพิ่งเข้าเลยซ้ำก็น่าจะประมาณหว่านน่าจะประมาณสิงหาครับ จำบ่ได้ดอกบ่ได้มาโดนแล้วครับหน้านี้ ระยะเวลาก็ สามเดือนประมาณนี้แหละครับสี่เดือนเกี่ยวพอดี เขาจะเขาเจ้าจะเกี่ยวไล่ๆกันกับข้าวมะลิใหญ่ครับ ข้าวมะลิใหญ่เกี่ยวแล้วตัวนี้ก็ลงต่อพอดีครับ นี่เป็นการเฮ็ดเฮ็ดครั้งที่สอง อีกเจ้าหนึ่งก็อยู่ข้างๆกันนะครับของผมก็ถอกแล้วคือกันออกฮวงแล้วคือกัน ของพ่อใหญ่เพิ่นเกี่ยวไปว่ามื้อใดบ่นี่เพิ่นว่าปั่นโลดปั่นโลดนะ เป็นข้าวช่วงที่สองของกขสิบห้า ฮวงใหญ่ของเพิ่นอยู่มีหน้าละเพิ่นได้ถึงพอตันเพราะมันห่างนะครับมันบ่แม่นข้าวที่ บ่แม่นข้าวหว่านนะมันข้าวเกิดเอง ลมแห้งครับมื้อนี้ บ่ค่อยร้อนดอก น่าจะชิลๆปั่นสบายๆ ปลาหลาย น้ำก็หลายครับ เพราะว่า ย้านน้ำท่วมนะครับ มันบ่มาซ้ำน้ำ มันไปท่วมภาคอื่นแทน มันไปขึ้นทางเหนือพู้นแทนครับ อีสานเลยอีสานใต้เลยบ่ถูกเลยปีนี้ มื้อนี้มารับจ๊อบครับดีกว่าอันนี้ถิ่มซื่อๆครับมื้ออื่นก็ไปธุระสุรินทร์อีกเข้าเมือง เลยต้องมาเฮ็ดมื้อนี้ให้มันแล้วครับพี่น้อง อยู่เรือนก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เสาร์อาทิตย์ก็รับจ๊อบคันมีเวียก มีคนมาบอกครับ ถ้ารถถ้ารถบ่เสียบ่ชำรุดหยังก็เฮ็ดไปครับ ซ้ำได้ค่าน้ำมูกน้ำมันใช้ขับรถไปเฮ็ดงาน หนองฮูกับบัวเต็มเลยครับหนาตึบเลย บัวหลวงบัวโป่งใหญ่เฮานี่ เต็มเลยครับ นี่ครับ หนองฮู บัวเต็มเลย มีแต่ฝักใหญ่ๆมันมีเรือลงเอา ช่วงเขาออกใหม่ๆนะครับ จะมีพวกเขาเจ้ามาหาใส่เบ็ด นอนคืนครับ เบ็ดคนละร้อยสองร้อยหลังเหยื่อเขียดครับ มานอนคืน เพราะว่าตรงนี้มันกว้างแล้วก็มีน้ำสม่ำเสมอ เป็นที่เป็นหมายที่เขาเจ้า มักจะมาครับ มาทั่วสารทิศเลยครับบางเทื่อก็มาจากสำโรงทาบ จากโพนทรายจาก ฟากมูลร้อยเอ็ดก็มีครับ จากเขตอำเภอรัตนะกันเองก็มีครับ มาหานอนพักเอารถปิกอัพมาเลย มานอนค้างคืน ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปั่นนา ให้เพิ่นก่อน ปั่นเล่นๆหัวๆไปจั่งซี้ล่ะครับ ตามแล้วเวียกแล้วงาน ครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับให้เป็นกำลังใจ อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ